สวัสดีค่ะ มื้อนี้หนูปุยหน้ามนต์คนโคราชกสิมา เฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งอีกเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิเป็น แกงหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นใส่เห็ด ค่ะ เครื่องปรุงก็สิมี หน่อไม้ค่ะหน่อไม้ก็สิเป็นอันนี้เนาะค่ะ เป็นของกระป๋องนี้ ที่เขาใส่ย่านางมาแล้วเนาะค่ะ แล้วก็สิมีเห็ดนางฟ้าอันนี้สีกไว้แล้วค่ะ อัน หมูสามชั้น ค่ะ เห็นเบิ่งหลายๆนี่ก็คือสิแบ่งไว้เฮ็ดอันมื้อหลังพร้อมเนาะค่ะ เพราะว่า มันเอาออกมาจากช่อง แข็งแล้วมันก็เลยต้องหั่นหมดค่ะ ก็สิมีต้นหอม แล้วก็ บ่มีอันผักอีตู่ก็ใส่ใบกะเพราแทนเนาะค่ะ แล้วก็สิมีตะไคร้ใส่หน่อยหนึ่งดับกลิ่นคาว อันนี้ก็สิเป็น พริกแห้งกับหอมแดงที่ ตำไว้แล้วเนาะค่ะ ค่ะมาลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะ เปิดไฟค่ะ เฮ็ดใส่กระทะมันง่ายดีค่ะ มาเด้อมาพี่น้องมาลองเฮ็ดนำกัน แกงหน่อไม้สไตล์ นางปุยเด้อค่ะ เพราะว่า อันนี้คือ คิดสูตรเองค่ะ แกงหน่อไม้คือกันแต่ว่าเป็นสูตรของ นางเองค่ะ ค่ะ ก็รอให้กระทะร้อนนิดนึงเนาะค่ะเราก็สิใส่หมูสามชั้นลงไป บ่ทันร้อนปานใด ถ้าแหน่นิดนึงใจเย็นแหน่นิดนึงค่ะ นี่แหละเนาะเฮ็ดกับข้าว ส่วนแนวที่สิใส่ก็สิมีนำ้ปลา แล้วก็อัน นี่ใส่ปลาแดกอันนี้ ของพันท้ายค่ะ แล้วก็ อาจจะมีใส่รสดีแหน่นิดหน่อย แต่ว่าต้องซีมเบิ่งก่อนค่ะ เพราะว่าปลาร้าของพันท้ายก็เค็มอยู่แล้ว นำ้ปลาก็เค็มอยู่แล้ว โอเคค่ะ ใส่หมูลงไปเนาะ อันบ่ได้ใส่น้ำใส่หยังเพราะว่าหมูมันก็หมูสามชั้นมันก็มันอยู่แล้วเนาะค่ะ ค่ะผัดหมูไปสักหน่อยเนาะ เพราะน้ำมันมันออกก่อนค่ะ อันนี้สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้อง พอมันอันตูตาจักนิดเขาก็ใส่อันพริกลงไปค่ะ นี่ค่ะผัดใส่พริกเนาะ นางก็สิใส่ตะไคร้ลงไปค่ะให้มันดับกลิ่นคาวไปโลด เนาะ ขอโทษนะคะจำกินนั่นพริก พอล้วนๆหมูมันไป กะสิ สุกแน่แล้วเนาะ อยู่ในนี้ก็จะเป็นอัน น้ำยานางแล้วค่ะ เอาคนๆๆเราก็เทลง ปิดฝาไว้จักหน่อยค่ะให้มันเดือดนิดนึง แล้วเราก็ สิใส่หน่อไม้ลงไปเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้มันก็เดือดแล้วเนาะค่ะ หมูก็สุกแล้วเนาะเราสิมาใส่ หน่อไม้ลงไปเนาะค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไปแล้วก็ นำย่านางมันหน่อยนางก็สิเติม น้ำลงไปแน่นิดหน่อยค่ะเพราะว่าถ้ามันเดือดแล้วมันก็สิ น้ำมันก็สิค่อยๆแห้งลงไปอีกเนาะค่ะ ตอนนี้เราก็สิมาใส่ นำ้ปลาเนาะ ปรุงรส ค่ะปรุงรสนำ้ปลาลงไปแต่ว่าก็ต้องซีมแน่ค่ะเพราะว่าก่อนที่สิใส่อันปลาร้าลงไปเนาะ เมนูนี้ไอ้ใหม่ก็กินน้ำเด้อค่ะกินดีซ้ำ ค่ะ ใส่ปลาร้าลงไป2ช้อนเนาะค่ะ ก็รอให้เดือดนิดนึงเดี๋ยวเราก็สิใส่เห็ดลงไปเนาะค่ะ ชิมด้วย โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวนางขอใส่อัน รสดีลงไปน้อยเดียวค่ะ ค่ะเดือดแล้วเขาก็ใส่ เห็ดนางฟ้าลงไปเนาะค่ะ พอใส่เห็ดนางฟ้าลงไปก็รอให้มันเดือดแน่เนาะค่ะนิดนึงปิดฝาให้เห็ดสุก แล้วเขาก็ จังใส่ต้นหอมแล้วก็ กะเพราลงไปเนาะค่ะ ค่ะตอนนี้มันก็เริ่มเดือดแล้วเนาะค่ะ ก็เปิดฝา ได้ที่แล้วค่ะ แกงหน่อ โอเคค่ะ เดือดได้ที่แล้วเราก็ใส่ ต้นหอมลงไปเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็ซิมจักหน่อย ค่ะ ได้ที่แล้วพอนี้ โอเคแล้วค่ะ น้ำก็ลดลงคลุกคลิกแล้วค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไปเนาะค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเนาะค่ะ แกงหน่อไม้ ใส่หมูสามชั้นใส่เห็ด ใส่กะเพราลงไปมันก็สิเป็นคล้ายๆเป็น แกงหน่อไม้ป่าประมาณนั้นเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ เสร็จแล้ว ปิดไฟเนาะค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แกงหน่อไม้ ใส่หมูสามชั้น ใส่เห็ดนางฟ้า แล้วก็โรยด้วยใบกะเพรานะคะ คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้นางปุยในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ